สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโต คุณผู้ชมคะในภาวะที่เศรษฐกิจไทยมีการเติบโตในอัตราที่น้อยลงนะคะทำให้หลาย ๆ ธุรกิจนั้นต้องมีการสร้างการเติบโตในรูปแบบต่าง ๆ นะคะ เช่นเดียวกับบริษัท WICE Logistics จำกัดมหาชน เป็นผู้ให้บริการโลจิสติกส์ระหว่างประเทศแบบครบวงจรนะคะ ใช้กลยุทธ์ในการสร้างการเติบโตด้วยการออกไปลงทุนในต่างประเทศค่ะ ปัจจุบันนั้นเขามีรายได้จากต่างประเทศถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ผ่านใน สาม ช่องทางนะคะ ก็คือการขนส่งทางน้ำทางอากาศ และการขนส่งทางบก ซึ่งกำลังเป็นเทรนด์ที่เติบโตในระดับสูงนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการขนส่งข้ามพรมแดนนะคะ ซึ่งบริษัทนั้นก็กำลังกระจายไปสู่การขนส่งแบบ บี ทู ซี ด้วย ด้วยการสร้างคลังสินค้าเพื่อที่กระจายสินค้าไปสู่ผู้บริโภครายย่อยมากขึ้น เราไปติดตามกลยุทธ์นี้กับผู้บริหารกันค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้เราเติบโตได้เยอะนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่แค่ในประเทศไทย เรามีสำนักงานสาขาในต่างประเทศหลายแห่งนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดแข็งนะครับที่ทำให้เราให้บริการได้ แล้วเราก็มีลักษณะระบบที่เราดีไซน์มาให้สามารถ work from home ได้ เพราะฉะนั้นเราทำงานที่ไหนก็ได้ มันทำให้เราสามารถที่จะให้บริการลูกค้าได้แบบต่อเนื่อง รายได้ของ WICE เองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นรายได้เป็นรายได้ที่มาจากต่างประเทศมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คือในส่วนของ WICE Logistics เองเนี่ยเราให้บริการโลจิสติกส์ระหว่างประเทศแบบครบวงจรนะฮะเราให้บริการในทุกโหมดเลยฮะไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางอากาศ การขนส่งทางทะเล การขนส่ง cross border ข้ามแดนทางบก รวมทั้งงานพวกที่เป็น logistics solution อื่นๆนะฮะเราเราให้บริการครบ loop ทั้งหมดอันนี้ฮะคือสิ่งที่เราแตกต่าง แล้วก็ในส่วนของ WICE เองเนี่ยเรามีการขยายเครือข่ายในต่างประเทศนะฮะเพราะว่างานโลจิสติกส์เนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องอาศัยเครือข่ายในการให้บริการนะเพราะเราเราต้องให้บริการลักษณะ end to end เพราะฉะนั้นเครือข่ายเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ WICE เองเนี่ยก็มีการขยายเครือข่ายออกไปในต่างประเทศหลายแห่งนะฮะปัจจุบันเนี่ยเรามีเครือข่ายทั้งที่สิงคโปร์นะฮะ ที่ฮ่องกง แล้วก็ในเมืองจีนเนี่ยเรามีที่เซี่ยงไฮ้กวางเจาเซินเจิ้นนะฮะเรามีสำนักงานสาขาในต่างประเทศหลายแห่งนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดแข็งนะครับที่ทำให้เราให้บริการได้ แตกต่างนะครับ ตั้งแต่มีโควิดเนี่ยเพราะว่าตอนตอนแรก ๆ ที่มีโควิดใหม่ๆเนี่ยเมืองจีนล็อกดาวน์ประเทศแรกเลยเมืองจีนล็อกดาวน์ มีลูกค้าหลายรายเลย ที่วิ่งมาหาเราบอกว่า Service Provider ที่เขาใช้อยู่เนี่ยให้บริการไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะติดต่อเอเย่นต้นทางได้ เขามีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้ แต่เราเนี่ยเนื่องจากที่เรามีเครือข่ายของเราเอง เราสามารถที่จะติดต่อได้ตลอดเวลา แล้วเราก็มีลักษณะระบบที่เราดีไซน์มาให้สามารถ work from home ได้ เพราะฉะนั้นเราทำงานที่ไหนก็ได้ มันทำให้เราสามารถที่จะให้บริการลูกค้าได้แบบต่อเนื่อง ผมว่าจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้ลูกค้า ติดใจนะฮะว่าเฮ้ยเขาต้องหา provider ที่เชื่อถือได้ สามารถที่จะให้บริการเขาได้ต่อเนื่อง ไม่งั้นแล้วโรงงานก็มีปัญหา เพราะว่าวัตถุดิบไม่เข้าบ้างสินค้าไม่มาบ้างเงี้ยเขาก็จะมีปัญหาการส่งมอบ แต่ว่าเราช่วยแก้ปัญหาพวกนี้ให้เขาได้หมดฮะนี่คือความแตกต่าง ในส่วนของไวเองเนี่ยเราชำนาญเรื่อง industry ในส่วนของพวกที่เป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะฮะแล้วก็กลุ่มที่เป็นพวก auto part อันนี้เป็นเป็นลูกค้ากลุ่มหลักของเรา เราก็จะมีความชำนาญพิเศษ เราเข้าใจความต้องการของลูกค้า เราก็จะช่วยลูกค้าออกแบบดีไซน์พวก logistic flow ต่างๆ ให้ให้ให้ได้มีประสิทธิภาพนะฮะไวเองเนี่ยตั้งแต่เราเข้าตลาดมาเนี่ยตอนเราเข้าตลาดปีแรกเนี่ยยอดขายเราหกร้อยกว่าล้านเองนะฮะแต่ปี ยี่สิบ ที่เราจบไปเนี่ยเราปิดยอดขายไปที่ สี่พัน ล้าน นะก็ขึ้นมา หลายเท่าตัวนะฮะรวมทั้งปีนี้เองเนี่ยเราก็ตั้งเป้าว่าเราจะโตอีกไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะจบได้สัก สี่พันแปดร้อย ล้าน นะครับ
ทีนี้เนี่ยถ้าเราจะโตมากกว่าอุตสาหกรรมเนี่ยเราจะใช้กลยุทธ์อะไรคะ
ก็จริงๆแล้วไว้เองเนี่ยเรามีแผนของการเติบโตนะฮะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะฮะทั้งในแง่ของ organic inorganic นะฮะเรามีการทำลักษณะแบบนี้มาโดยตลอดนะฮะ หลายปีที่ผ่านมาเรามีการขยายสาขาไปในต่างประเทศนะฮะทำให้รายได้ของ WICE เองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นรายได้เป็นรายได้ที่มาจากต่างประเทศมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะรายได้ในประเทศเนี่ยเหลือไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้มันก็เป็น ปัจจัยที่ทำให้เราเติบโตได้เยอะนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่แค่ในประเทศไทยนะครับเรามีสำนักงานสาขาทั้งที่เป็นฮับที่สิงคโปร์ที่ฮ่องกงเมืองจีนก็มีที่เซี่ยงไฮ้กวางเจาเซินเจิ้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราอยู่ในตลาดสำคัญสำคัญใหญ่ๆเพราะนั้นเราก็จะได้อานิสงส์จากการเติบโตของตลาดพวกนั้นด้วยนะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็น key driver ที่ทำให้ไว้เติบโตมาได้ต่อเนื่องและอนาคตเองเราก็ยังมุ่งมั่นที่จะขยายต่อไปในต่างประเทศต่อฮะตัว cross border เองเนี่ยเรามีแผนที่จะขยายแล้วก็เอาเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในปีหน้าด้วย
อ๋อ ค่ะชื่อบริษัทอะไรคะ
ครับ ชื่อบริษัท Euro Asia Total Logistics อะฮะเรียกสั้นๆว่า อี ที แอล อะครับ
อ๋ออันนี้คือเข้า เอ็ม เอ ไอ
คาดว่าน่าจะเป็น เอ็ม เอ ไอ อะครับ พอร์ตหลักเรายังเป็น บี ทูบี
ใช่ไหมคะอันนั้นคือมีเอาไว้สำหรับรองรับความต้องการของลูกค้า
อะครับ อันนั้นสำหรับอนาคต
ค่ะ
ถ้าอนาคต บี ทู ซี มันโตเราก็พร้อมจะโตไปด้วยกัน ปีนี้เรายังโตต่อเนื่องนะฮะ ปีนี้เราก็จะโตต่อเนื่อง เพราะนั่นที่เมื่อกี้ทางคุณเนาบอกว่าปีแล้วเราทำ all time high ใช่ไหมฮะ จริงๆปีนี้เราผมว่าเราก็น่าจะทำได้ high มากกว่าปีแล้วฮะ
อืม
เพราะว่า เราก็ยังมีงานต่อเนื่อง แล้วเราก็มีเขาเรียกอะไรลูกค้าที่อยู่ในไปที่เราจะทำเพิ่มอีก
ค่ะ
ไว้เองนี่มีการเติบโตต่อเนื่องนะฮะ แล้วก็แผนงานต่างๆที่เราบอกไปแต่ละปีว่าเราจะทำทำอะไรทำอะไรเนี่ยไป track ดูว่ามันมีการทำไหมเราทำตามแผนมาตลอดนะฮะ แล้วเราก็พิสูจให้เห็นว่าไว้มีการเติบโตแบบ ต่อเนื่องมาตลอดนะฮะ แต่ละปีเนี่ยเราโตไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตั้งแต่ปี สิบห้า มาเนี่ย ปี ยี่สิบ เนี่ยเราโตเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เองเนี่ยเราก็ตั้งเป้าว่าโตไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ผมคิดว่า end up เราก็น่าจะทำได้เกินอีก นะฮะ ทำได้เกินจากเป้าทุกปีที่เราตั้งนะฮะ อันนี้ก็น่าจะพิสูจให้นักลงทุนมั่นใจได้ว่า
ค่ะ ค่ะ
ไว้ยังสามารถเติบโตได้ต่อเนื่อง ถ้าไปดู อาร์ โอ อี เราตอนนี้จะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ
ค่ะอืมคือเราตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสามก็เกือบ
ครับ
สามสิบ ปีแล้วนะคะแล้วก็ก็ทำ
ครับ
all time high ไปแล้วผลประกอบการเรากำไรและรายได้ตั้งแต่ปีที่แล้ว เป้าหมายของไว้จากนี้ไปเนี่ยคืออะไรคะ
ผมคิดว่าถ้าเป้าเป้าหมาย long term ของไว้เองเนี่ยเราต้องการที่จะยกระดับบริษัทไวส์เนี่ยฮะให้เป็นบริษัทชั้นนำในเอเชียนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะขยายสาขาต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะฮะในตลาดสำคัญสำคัญนะฮะเรายังมีอีกหลายตลาดที่เราคิดว่าเราน่าจะเข้าไปขยายแล้วก็ มีเขาเรียกอะไรได้ประโยชน์จากการเติบโตของตลาดเหล่านั้นด้วยนะฮะซึ่งยังมีอีกหลายตลาดเลยที่เราคิดว่ามันโตกว่าบ้านเราอีกเราน่าจะเข้าไป ขยายตรงนั้นนะฮะตรงนั้นนะก็จะ ก็จะเห็นการเติบโตของไว้ในอนาคตนะครับซึ่งมันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละปี ส่วนในมุมของ ระยะ สองถึงสาม ปีข้างหน้าผมคิดว่า ถ้าในแง่ของนักลงทุนเองเนี่ยผมตั้งเป้าว่าไว้เองน่าจะมี Market Cap เพิ่มขึ้นทะลุหมื่นล้านนะครับ
ผู้บริหารบอกนะคะว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้าจะขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งของผู้นำในการให้บริการโลจิสติกส์ระหว่างประเทศแบบครบวงจรในเอเชีย กูรูประจำรายการทั้งสองท่านของเราจะประเมินมูลค่าหุ้นอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะ เรามาวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัท WICE Logistics จำกัดมหาชน ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีทองของธุรกิจโลจิสติกนะคะ เช่นเดียวกับ WICE นะคะ ก็ได้รับอานิสงส์จากเรื่องของหลังจากโควิดด้วยนะคะ ก็มีการขนส่งกันเยอะมากทีเดียวค่ะ แต่จุดเด่นของเขานะคะ ก็คือเรื่องของการขนส่งแบบข้ามพรมแดนนะคะ ก็คือเป็นทางบกนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็มีครบนะคะ ทางน้ำทางอากาศทางทะเลนะคะ และสิ่งที่สำคัญเขากำลังจะสร้าง warehouse นะคะ นั่นหมายถึงว่าเขาจะออกไปสู่ บี ทู ซี มากขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าจะเป็นสิ่งใหม่ที่จะเข้ามาสร้างรายได้ประจำของเขาด้วยค่ะ แล้วก็กูรูประจำรายการของเราพร้อมที่จะวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของ WICE Logistics แล้วนะคะ ดรนิเวศ เหมวชิระวรากร นักลงทุนหุ้นคุณค่า ดรวิสิต องค์พิพัฒนกุล นักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณนวรัตน์ครับ
ค่ะ ค่ะ คุณวิสิตขาต้องเริ่มที่คุณวิสิตนะคะ ที่ช่วยมองโมเดลธุรกิจของ WICE Logistics นะคะ เขาเริ่มเห็นทิศทางแล้วนะคะ ว่าจริงๆแล้วเขาก็มีความเชี่ยวชาญหลังจากที่เขาเปิดตลาดไปเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วนะคะ ก็คือการขนส่งทางบกที่เป็นเรื่องของการขนส่งข้ามแดนนะคะ ซึ่งเขาขนส่งแบบระยะเป็นพันกิโลนะคะ ด้วยความที่เขามีสำนักงานอยู่ในหลายๆประเทศ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยส่งต่อสินค้าได้ ซึ่งถือว่าเป็นความได้เปรียบเขาคุณ วิสิตมองยังไงคะ ถ้าจะวิเคราะห์ WICE นะคะ
ครับถ้าวิเคราะห์ WICE เนี่ยหนึ่งต้องมองโครงสร้างรายได้ของเขานะครับโครงสร้างรายได้ของเขาเนี่ยมาจากการรับจากจากการขนส่งทางทะเลเนี่ยประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับขนส่งทางอากาศเนี่ยประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อนขนส่งทางอากาศเนี่ยจะเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับแต่ตอนนี้ขนส่งทางอากาศลดลงนะครับขนส่งทางทะเลมากขึ้นนะครับพวกขนส่งทางทะเลเนี่ยก็คือพวกรถยนต์นะครับอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ส่วนเรื่องการให้บริการขนส่งทางพรมแดนเนี่ยนะครับก็เป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับก็เรียกว่าเกือบหนึ่งในสามแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีการเติบโตเกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเอ่อเอ่อที่เขาเอ่อที่บริษัทเอ่อทำการคาดการไว้นะครับเอ่อเรื่องขนส่งข้ามพรมแดนเนี่ยก็จะทำผ่านบริษัทลูกอันหนึ่งนะครับชื่อว่าบริษัท Euro Asia Total Logistics นะครับ เอ่อสิ่งที่ถ้าเราวิเคราะห์เรื่องของ Model WICE เนี่ยอันที่หนึ่งนะครับเราต้องวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับ การเพิ่มขึ้นของกิจกรรมการค้าโลกนะครับเรียกว่ากิจการการค้าโลกนี้ต่างๆเนี่ยนะครับเริ่มดีขึ้นนะครับหลังจากการที่ว่าการเปิดเมืองต่างๆเนี่ยนะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องการค้าเริ่มดีขึ้นนะครับอันที่สองเนี่ยวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับการการย้ายฐานการผลิตนะครับซึ่ง WICE เองเนี่ยมีความชำนาญเรื่องเกี่ยวกับการ ช่วยบริษัทในการย้ายฐานการผลิตนะครับจากที่หนึ่งมาอีกที่หนึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ตัวรายได้ของ WICE เนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยในปี หกสาม นะครับ สองห้าหกสาม เนี่ยนะครับยอดขายเนี่ยโตมา เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับไตรมาสหนึ่งยอดขายโต เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรก็ก็ค่อนข้างโตนะครับไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาโตเกือบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาสหนึ่งปีแล้วนะครับจะสังเกตนะครับว่ากลุ่มโลจิสติกส์นะครับที่เกี่ยวกับการค้าโลกนะครับไม่ว่าจะเป็น WICE หรือบริษัทอื่นๆที่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ย จะจะเห็นการ turnaround ของ earning นะครับการเพิ่มขึ้นของกำไรและยอดขายขึ้นมาอย่างโดดเด่นนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับจึงทำให้ตัวอัตรากำไรขั้นต้นของเขาเนี่ยนะครับ ในปี สองห้าหกสี่ เนี่ยอยู่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับปี สองห้าหกสอง นะครับอยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิ่งที่สำคัญคือเมื่อยอดขายโตขึ้นนะครับค่าใช้จ่ายนะครับที่ซึ่งเป็น Fixed Cost นะครับในแต่ละ unit เนี่ยนะครับ อี บิท ดูจากผ่าน อี บิท Margin เนี่ยนะครับ อี บิท Margin ในปี หกสี่ เนี่ยอยู่มาสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปี หกสอง อยู่ สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจะสังเกตนะครับว่าตัว อี บิท Margin เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นนะครับค่อนข้างมากนะครับนั่นหมายความว่าบริษัทเนี่ยมีสเกลพอที่จะลดค่าใช้จ่ายนะครับมีสเกลพอลดค่าใช้จ่ายนะครับเมื่อดูอัตรากำไรสุทธิเนี่ยนะครับ สองห้าหกสี่ อยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สองห้าหกสอง อยู่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแสดงว่าคือในบริษัทชิปปิ้งโลจิสติกเองเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายที่เป็น fixed cost คงที่อยู่นะครับเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ตามบริษัทสามารถ scale up ขึ้นนะครับก็สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายต่อ unit ได้นะครับฉะนั้นนั่นคือจุดเด่นของ WICE นะครับนั่นคือบริษัทได้ลงทุนไปแล้วนะครับแล้วสิ่งที่ลงทุนไปเนี่ยได้ส่งออกดอกผลเนี่ยในปี สองห้าหกสี่ นะครับจริงๆ สองห้าหกสาม เนี่ยก็เห็นแล้วนะครับจุดแข็งของบริษัทเนี่ยคือเรื่องเกี่ยวกับ network นะครับในแต่ละประเทศต่างๆนะครับรวมทั้ง route ที่ไปอเมริกานะครับ route ที่อเมริกาเนี่ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เขานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเศรษฐกิจสหรัฐดีขึ้นนะครับบริษัทก็ได้ผลประโยชน์ตรงนี้ด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
หลักๆจริงเขาบอกว่า อเมริกาก็เป็นถือว่าเป็นจุดแข็งเขาในเอเชียเองก็เป็นจุดแข็งเขาเขาบอกว่าเป็นเพราะในตลาดเอเชียเนี่ยกิจกรรมทางการค้าขายเนี่ยมันเยอะมากมันก็แทบจะเกือบจะครึ่งหนึ่งของโลกแล้วคุณวิสิตมองไงฮะกับการที่เขามีจุดแข็งในเรื่องของรูทที่เขาจะไปทั้งอเมริกาที่เริ่มฟื้นตัวกับในเรื่องของเอเชียที่เขาก็มีส่วนแบ่งการตลาดแล้วก็โฟกัสไปค่อนข้างชัดเจนนะคะและสิ่งที่สำคัญคือเขาบอกว่าเขากระจาย network เข้าไปเนี่ยทั่วๆหลายๆประเทศในเอเชียเนี่ยอันนี้จะเป็นจุดแข็งที่ถ้าเราเปรียบเทียบกับเขาเนื่องจากว่าเขาจะกำลังจะไปต่างประเทศไงฮะเปรียบเทียบกับ บริษัทที่คล้ายๆเขาในต่างประเทศเนี่ยเขาเขาสามารถที่จะแข่งขันได้ไหมคะเพราะตอนนี้รายได้เขา
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะในต่างประเทศ
ครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ route ที่ไปอเมริกาเนี่ยตอนนี้เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับ
ค่ะ
route ที่อยู่ระหว่างทางเอเชียแปซิฟิกนะครับญี่ปุ่นจีนสิงคโปร์เนี่ยเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับแต่ว่า
อือฮึ
route ที่ไปอเมริกาเนี่ยจะมี margin ที่สูงกว่า route สั้นนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ฉะนั้นเนี่ยการที่ว่าบริษัทเนี่ยมีแพลตฟอร์มนะครับมีสำนักงานนะครับในต่างประเทศนะครับผ่าน joint venture กับบริษัทต่างๆในต่างประเทศเนี่ยจะเพิ่มนะครับจุดที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
network ของเขานะครับในการสร้างรายได้ครับ
อืมค่ะเดี๋ยวเรามาประเมินมูลค่าหุ้นกับคุณวิสิตกันนะคะอาจารย์นิเวศล่ะคะเห็นความแตกต่างที่เป็นจุดแข็งแล้วก็จุดเด่นของไวท์โลจิสติกถ้าเปรียบเทียบกับใน เนื่องจากว่ามีมีหลายบริษัทนะคะอาจารย์คะในตลาดหลักทรัพย์นะใน เอ็ม เอ ไอ ค่ะอาจารย์เห็นชัดเจนไหมคะ
เอ่อว่ามองไปที่ปีหกสิบเนี่ย ยอดขายแค่พันกว่าล้านเองนะ เขาก็อาจจะโตได้เร็วนะโตเร็วนะ พอโตเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาเนี่ยตอนนี้เป็นจะ สี่พันล้านนะปีปีนี้อาจจะขึ้นไปเป็น น่าจะเป็นเกือบ ห้าพัน ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งโตเร็วมากนะแต่สองช่วงครับช่วงแรกคือมาจากฐานเล็กมาก แต่ช่วงสองเนี่ยก็มาจาก เรียกว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยจริงๆทำให้การส่งออกดีขึ้นนะ ทำให้มีการขนส่งมากขึ้น นะ ของขาดแล้วช่วงนี้ก็ของขาดเลยเพื่อต้องส่งกันตลอดส่งเมืองไทยก็โตไปดูเวียดนามไปดูอะไรโตหมดจีนเจอการส่งออกโตหลายสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเขาก็ได้ประโยชน์เต็มที่แหละ และเนื่องจากว่าอาจจะได้ได้ rate ในการ ซื้อจองมาเช่น cargo ผมจองกี่คิวทั้งปีเท่าไหร่อะไร อาจจะได้ rate ที่ถูกด้วยแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย ค่าค่าส่งอาจจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าทุกคนตอนนี้ส่งไม่ทันพูดง่ายๆใช่ไหมเห็นไหมบริษัทเรือเนี่ยโอ้โห ไปใหญ่ไปกันใหญ่ทุกคนต้องยอมจ่าย มันก็อาจจะได้ windfall ด้วย windfall คือว่าโอ้โหปีนี้กำไรดีเลยเพราะว่าต้นทุน fix เอาไว้ละพอสมควรแต่ว่าอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอย่างน้อยก็คือต่ำกว่าละแต่ในขณะที่ รายได้เนี่ยค่าระวางมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ ก็รวยก็กำไรดีเลยทั้งยอดขายทั้งกำไรก็ดีหมด ตอนตอนล่าสุดเนี่ย เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ margin เนี่ยกำไรผมว่าสูงมากนะ แล้วก็น่าจะเป็นใกล้ๆ peak แล้วล่ะคือมองจากตัวเลขแล้ว super growth โตเร็วมาก กำไรก็ดีมากเท่าที่ดูเนี่ยปีที่ปีนี้ปีที่แล้วกับปีนี้นะ ของเราที่โตมากๆเนี่ยมันเป็น air cargo แต่ก่อนเล็กนะ air cargo เนี่ยปีหกสามเนี่ยนะปีที่แล้วเนี่ย จากแปดร้อยล้านในปีหกสองเนี่ยขึ้นมาเป็นพันหนึ่งเอ้ยสองพันหนึ่งนะ โตขึ้นมาเป็นเกินเท่าตัว แล้วก็มีอีกอันที่โตเกินเท่าตัวก็คือ ไอ้เรื่องของอะไรอะไรเอ่อ cross border ข้ามข้ามแดนจะมาไปมาเลเซียไปประเทศแถวนี้ จะมาเพราะฉะนั้นไอ้ตัวสองตัวนี้เป็นตัวดึงนะ air cargo เป็นแหล่งกำไรดีในช่วงนี้นะ เพราะผมรู้สึกว่า ตอนเนี้ย air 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 cargo เนี่ยคือ ไอ้พวกสายการบินเนี่ยเขาเขาเขาไม่มีลูกค้า เขาก็เลยอาจจะแบบขายเลยเปลี่ยนเห็นมีบางเจ้าในที่เวียดนามเนี่ยเขาบอกเขาถอด เปลี่ยนเลยเปลี่ยนที่นั่งผู้โดยสารไม่เอาละเปลี่ยนเป็น air cargo มันก็มี room เยอะแยะขายได้ราคาถูกเพราะว่ามันตอนนี้ขายอะไรได้ขายก่อนใช่ไหม ไอ้เราก็บังเอิญไปซื้อ แล้วก็ ตอนนี้ไอ้ค่าขนส่งระหว่างประเทศมันแพงขึ้นเยอะเหมือนกับค่าเรือค่าระวางเรือค่ามันก็กำไรมันก็มี เรียกว่าฟรีก็เรียกว่าส้มส้มหล่นใช่ไหมได้ได้กำไรแบบไม่คาดคิดเลยใช่ไหมกำไรพิเศษ
ค่ะเดี๋ยวกลับมาให้อาจารย์ประเมินมูลค่าหุ้นนะคะเข้าใจว่าบริษัทนั้นขนส่งเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์กับ auto part ค่อนข้างเยอะนะคะคุณวิสิตขาในในส่วนที่การขยายเรื่องของการขนส่งเขาค่อนข้างเยอะคุณวิสิตประเมินมูลค่าหุ้นสำหรับ WICE Logistics ยังไงคะ
ต้องยอมรับว่ากลุ่มโลจิสติกนะครับกลุ่มชิปปิ้งเนี่ยนะครับได้ประโยชน์จากเรียกว่า cycle ระยะสั้นนะครับระยะสั้นก็คือประมาณสักปีสองปีนะครับจากนั้นเนี่ยเราดูต่อนะครับว่าบริษัทเนี่ยจะทำการเติบโตผ่านอะไรนะครับเข้าใจว่า WICE เนี่ยทำการเติบโตผ่านเรื่องของตัวการขนส่งข้ามข้ามพรมแดนนะครับอันที่หนึ่งนะครับสองพวก เอ็ม แอนด์ เอ ทั้งหลายนะครับสามก็คือการ listing ของบริษัทลูกนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าดูจากเรื่องของ พี อี นะครับ Price Earning Ratio เนี่ยนะครับอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดเท่านะครับ อาร์ โอ อี ผลตอบแทนผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Price per book เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เอ่อ เจ็ดจุดสอง เท่านะครับหมายความว่าปัจจุบันเนี่ยก็คือ fairly price นะครับหลายท่านไปใช้ พี อี หาร growth เนี่ยนะครับซึ่งก็อาจจะมองว่าเอ่อ growth ปีนี้เขาแรงนะครับของบริษัทแรงมากนะครับปีแล้วก็แรงนะครับสิ่งที่สำคัญคืออาจจะต้องดูเอ่อเอ่อกำไรที่เติบโตระยะยาวด้วยนะครับอาจจะระยะยาวสักอีกประมาณสัก สองสาม ปีข้างหน้านะครับว่าบริษัทสามารถรักษามาตรฐานการเติบโตได้ขนาดไหนนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะเป็น normal growth นะครับแต่ถ้าเกิดบริษัทสามารถส่ง normal growth เนี่ยได้ปีหนึ่ง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ผมผมถือว่าดีกว่าอุตสาหกรรมนะครับดีกว่าภาพของตลาดทั่วๆไปนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับในการทำ forecast เนี่ยนะครับในการทำเรื่องเกี่ยวกับประมาณการกำไรเนี่ยปีนี้กำไรดีนะครับถ้าปีหน้าเนี่ยดูประมาณการกำไรของบริษัทนะครับว่าบริษัทสามารถทำกำไรได้เติบโตขนาดไหนเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะคำนวณมูลค่าของผู้ถือหุ้นนะครับ เอ่อสิ่งที่ถ้าดูจากราคาปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าสมเหตุผลในการเติบโตในปีนี้นะครับ
อาจารย์นิเวศล่ะคะอาจารย์เมื่อเมื่อสักครู่อาจารย์บอกไปแล้วนะคะบอกว่าต้องดูให้ดีค่ะเพราะว่าในช่วงที่เติบโตแรงขนาดนี้เนี่ยมันเป็นภาวะที่มันเติบโตผิดปกตินะคะเนื่องจากว่ามันเกิดวิกฤตขึ้นแล้วก็อาจจะเป็น pent up demand ที่มันเกิดขึ้นนะคะทีนี้ถ้านักลงทุนเนี่ยเขาอยากจะลงทุนใน WICE เนี่ยเขาควรที่จะประเมินหรือว่าดูจากปัจจัยอะไรบ้างคะอาจารย์เพื่อนำมาประเมินมูลค่าหุ้นนะคะ
อันนี้ผมยังไม่ได้บอกว่าแพงนะครับเพราะว่าดูๆก็ พี อี ก็ยังยี่สิบกว่ายี่สิบเจ็ด แต่ยิ่งดู พี อี ไม่ค่อยได้หรอกแต่ก็โอเคอารมณ์มารวยไว้นะว่ายังพอไหวยังไม่เป็นแบบห้าสิบ หกสิบถ้าเป็นอย่างนั้นก็อีกอีกแบบนึงอันนั้นคือยิ่งกว่า speculative แล้วซึ่งมันก็มีนะ หุ้นคล้ายๆแบบเนี้ย คล้ายๆไอ้ไอ้โลจิสติกอย่างที่ว่าเนี่ย old economy logistics บางตัวไปดูเด็กขึ้นมาเป็นโอ้เยอะกว่านี้เยอะแต่เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ได้ขึ้นเยอะเท่ากับ บางตัวอย่างนี้ อาจจะมีหลายตัวผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมรู้สึกว่าช่วงเนี้ยหุ้นพวกนี้ดีหมดอะนะสถานการณ์แบบนี้มันก็ดีหมดก็ก็ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ดีแล้วก็ที่ผ่านมาเขาก็เก่งนะโตได้เยอะ นะก็คือว่าสามารถไปแข่งขัน ได้แต่ตอนนี้พอเขาใหญ่แล้วเนี่ยคุณก็ต้องยอมรับ มันก็ไม่ง่ายนะคุณก็จะเจอคนที่เขาใหญ่ ความได้เปรียบอะไรต่างๆก็จะไม่มี
เอาละค่ะเป็นการวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัท WICE Logistics จำกัดมหาชนนะคะซึ่งคุณวิสิตบอกว่าข่าวดีรออยู่ข้างหน้านะคะสำหรับ WICE Logistics นะคะที่มีการขนส่งข้ามแดนนะคะซึ่งก็ทำให้เกิดรายได้กับบริษัทอย่างต่อเนื่องนะคะรวมไปถึงจะนำบริษัทลูกนะคะที่ทำธุรกิจเนี่ยค่ะขนส่งข้ามแดนเนี่ยเข้าจดทะเบียนอยู่ใน เอ็ม เอ ไอ ด้วยอาจารย์นิเวศก็แนะนำนะคะบอกว่าสำหรับบริษัทนี้ก็จะต้องลองไปดูเปรียบเทียบกันนะคะกับบริษัทอื่นๆซึ่งบริษัทอื่นที่อยู่ในธุรกิจคล้ายๆเขาเนี่ย พี อี ขึ้นไปสูงแล้วแต่ว่าสำหรับ WICE นั้นจะบอกว่าแพงก็ยังไม่ค่อยแพงนะคะอาจารย์บอกว่ายังมีรูมให้เขาเติบโตแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเติบโตแบบเป็นเท่าตัวหรือว่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนในอดีตที่ผ่านมาอาจารย์มองยาวนะคะก็ยังไม่ถือว่าเป็นหุ้นเติบโตแต่ว่ายังสามารถมีศักยภาพในการโตได้อีกค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะดรนิเวศแล้วก็ขอบคุณดรวิสิตด้วยค่ะที่มาร่วมวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของ WICE Logistics จำกัดมหาชนค่ะขอบพระคุณนะคะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามรายการ Business Model ได้นะคะซึ่งรายการเราจะเป็นเข็มทิศนะคะในการวิเคราะห์กิจการที่มีคุณภาพนะคะโดยผ่านการวิเคราะห์โมเดลธุรกิจว่าเขาทำมาหากินอะไรนะคะอย่างที่อาจารย์บอกไปจุดแข็งคืออะไรนะคะว่าแล้วก็วิเคราะห์ในเรื่องของฐานะการเงินโดยคุณวิสิตด้วยนะคะว่ามันประเมินมูลค่าหุ้นจะต้องมีวิธีการหรือว่ามีปัจจัยอะไรเป็นตัวประกอบบ้างพบกันทุกวันพุธนะคะ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ดิฉันนวรัตน์เจริญพินลาไปแล้วค่ะพบกันใหม่วันพุธหน้าสวัสดีค่ะ